การเปลี่ยนกระดาษและแผ่นริบบอนของเครื่องปริ้นรูป ASK สี่ร้อย จาก Fujifilm ขั้นตอนแรกกดเปิดเครื่องปริ้นตรงปุ่มด้านล่าง หากไม่ทำการเปิดเครื่อง กระดาษที่ใส่เข้าไปใหม่จะไม่ถูกดูดเข้าไปนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนแผ่นริบบอน ให้ทำการดึงตัวเครื่องปริ้นออกมา แล้วแผ่นริบบอนจะอยู่ด้านในสุด ให้จับบริเวณที่เป็นสีดำของฐานกระดาษริบบอน แล้วดึงขึ้นมาได้เลย จะสังเกตว่าแผ่นริบบอนจะอยู่ในลักษณะคว่ำและแกนอันใหญ่จะอยู่ด้านนอก จากนั้นทำการเปลี่ยนแผ่นเก่าออก และใส่แผ่นใหม่เข้าไป สังเกตให้แผ่นริบบอนอยู่ในลักษณะเหมือนเดิมห้ามสลับกันนะคะ หากใส่ไม่เหมือนเดิมจะทำให้การปริ้นภาพเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ ขั้นตอนต่อมาคือการเปลี่ยนม้วนกระดาษ ให้ดันสวิตช์สีฟ้าแล้วเปิดฝาเครื่องปริ้น แต่ก่อนอื่นต้องนำกล่องเศษกระดาษออกมาก่อน แล้วค่อยนำม้วนกระดาษมาเปลี่ยนใหม่ ข้อสังเกตคือให้นำแกนที่มีความยาวกว่าไว้ทางด้านซ้ายของกระดาษเสมอ และม้วนกระดาษต้องดึงเข้าหาตัวเองเท่านั้น ห้ามใส่กลับด้านเด็ดขาด เมื่อใส่กระดาษเข้าไปแล้ว ให้ทำการหมุนกระดาษไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีเสียงดังติ๊ดๆขึ้นมา นั่นถือว่ากระดาษถูกดูดเข้าไปในเครื่องปริ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำกล่องใส่เศษกระดาษมาใส่ไว้ที่เดิม แล้วดันตัวเครื่องเข้าไปอีกครั้ง จากนั้นเจ้าตัว ASK สี่ร้อย จะทำการ test print กระดาษออกมา เมื่อครบ สี่ แผ่นจะถือเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการเปลี่ยนแผ่นกระดาษและแผ่นริบบอนแล้วล่ะค่ะ ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอน คุณก็สามารถปริ้นภาพสวยๆจากเครื่อง ASK สี่ร้อย ได้แล้วนะคะ